วันหยุดพักร้อนของเราที่เกาะสมุย ไปดูภารกิจตามล่าหา Geocache กันค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Geocache นะคะ ก็คือเป็นเกมล่าหาสมบัตินะคะ ที่ซ่อนอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ โดยเราจะใช้ จี พี เอส แล้วก็ทักษะในการหาสมบัติของเรานะคะ เพื่อช่วยในการค้นหากล่องสมบัตินั้น ซึ่งกล่อง Geocache เนี่ยก็จะมีรูปร่างยังไงก็ได้นะคะ ไม่จำกัดและมันก็จะถูกซ่อนไว้ในที่ที่เรานึกไม่ถึงเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ได้จ้องไว้ไหม
I like it.
เราก็ขับรถไปถึงจุดที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ต่อคิวที่เพื่อที่จะเอารถขึ้นเรือค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้เรานั่งรถไปขึ้นเรือนะ เราจะต้องเอาใบจองตั๋วซึ่งจะมี คิว อาร์ Code เนี่ยไปสแกน แล้วเราถึงจะเดินเท้า เพื่อที่จะผ่านขึ้นไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ค่ะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเรือแล้วค่ะ แล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราไปแวะหาของกินกันก่อนค่ะ หลังจากที่เรานั่งเรือมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เรือก็ได้มาเทียบท่าที่ท่าเรือเกาะสมุยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เดินไปที่ลานจอดรถเพื่อที่จะเตรียมตัวเอารถออกจากเรือกันค่ะ
Okay. Thank you.
มาถึงสมุยแล้วไปเริ่มภารกิจหา Geocache กันเลยค่ะ Geocache ของเราวันนี้อยู่ริมชายหาดนะคะ ไม่ไกลจากท่าเรือเลยค่ะ เจอถ้ำค่ะ เราต้องเดินผ่านถ้ำนะคะ ออกจากถ้ำมาเจอวิวสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราไปเจอรูปปั้นของฤาษีค่ะ เราเดินสำรวจไปรอบๆนะคะ เราก็มาเจออีกหนึ่งถ้ำค่ะ ถ้ำนี้น่าจะเป็นที่เคยจำวัดของพระสงฆ์นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีพระจำวัดเลยค่ะ เดินตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ ก็มาเจอต้นไม้ใหญ่ คาดว่าน่าจะอยู่ตรงต้นไม้นี่แหละค่ะ ต้องใช้ทักษะในการค้นหาหน่อยนะคะ ดูไปเรื่อยๆ คาดว่าน่าจะเป็นฝาหอยใหญ่นี่แหละค่ะ ลองเปิดดูค่ะ เย้ เจอแล้วค่ะ หลังจากเจอ Geocache นะคะ เราก็เอากล่องมาเปิดแล้วก็ลงลายมือชื่อของเราไว้เลยค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราเจอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเก็บกลับไว้ที่เดิมค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ Mission Complete